ปล่อยให้เล่นเลยครับ วัดดูครับ โอ้ยหนักๆครับ ตึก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 ครับปลาอะไรครับ ยกหมด โดนยังไงครับ ทุ่น ไหลจมครับนี่ทุ่นเดินนะเมื่อกี้ ปลาอะไรครับ โอ้หนักๆครับ
เอารูปเลือกมาให้ดู
ต่อแล้วครับไปแล้ว มาแล้วครับโอ้ นี่ครับ สวัสดีครับ NAVA CHANNEL มาอีกแล้วครับผม เช้ามืดนะครับตอนนี้ 6:20 น.นะครับผม บรรยากาศใกล้หน้าหนาวนะครับโอ้โหถ้าขี่มอเตอร์ไซค์นี่ข้างทางสวยมากนะครับ หมอกเต็มเลยนะครับผม ก็ วันหยุดอีกแล้วครับผมตื่นแต่เช้าครับวันนี้ <laughs> จะเดินทางไปที่ ซอย22นะครับผม อำเภอพัฒนานิคมครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงไปเจอกันใกล้ๆหมายเลยนะครับ <laughs> วันหยุดตื่นแต่เช้าครับผม วับเลี้ยวเข้ามาครับ ตรงเข้าไปครับ ซอยข้างหน้าเราถนนสวยนะครับเหมือนอุโมงค์ต้นไม้อย่างที่เคยบอกในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ถนนสวยครับเส้นนี้ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงหมายแล้วนะครับผม เดี๋ยว เซอร์เวย์สักแป๊บหนึ่งครับ ว่าจะลงตรงไหนนะครับแต่ว่าตรงนี้มันมี เครื่องสูบน้ำนะครับ อาจจะหนวกหูนะครับ <laughs> ถ้าเขาสูบน้ำ เดี๋ยวผมขอ สำรวจหมายสักแป๊บนะครับผม เอาแล้วนะครับ ทีแรกว่าจะนั่งตรงใต้ร่มชำฉาตรงนู้นนะครับพอดีเขามีเครื่องสูบน้ำครับ แต่พอเราย้ายมาตรงนี้จัดของเสร็จเขาย้ายเครื่องสูบน้ำออกไปแล้วครับเสียดายตรงนั้นหมายสวยมากนะครับ น่านั่งมากครับเดี๋ยววันหลังค่อยไปนั่งครับ นี่นะครับสะพานซอย22นะครับตรงนี้ ตอนนี้ผมจัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผม นี่นะครับสภาพหมายยามเช้าครับ มาถึงแต่เช้าครับมัวแต่ลีลาอยู่ครับ นี่จัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมแล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกคลิปครับผมกับ NAVA CHANNEL นะครับผม วันนี้เราเดินทางมาที่ซอย 22 นะครับพัฒนานิคมนะครับผมก็ เป็นคลอง ส้มนะครับคลองส้มกับคลองยางไหลรวมกันแล้วนะครับผม ช่วงนี้นะครับก็ผ่านอีกประมาณ3ฝายน้ำล้นนะครับก็ถึงแม่น้ำป่าสักนะครับผม ก็หมายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะ โมต้าทีนะครับต้องขออภัยถ้าหากสะกดผิดนะครับผม <laughs> ที่ได้รับการแนะนำมาจากน้า นะครับผมน้าโมต้าทีนะครับผม ก็ น้าก็บอกว่าที่ซอย 22 นะครับมีที่นั่งตกมีตัวนะครับน้าเขามาตกอยู่ประจำผมก็เลย ลองมานะครับผมแต่มาก็มาเลือกนั่งข้างสะพานดูท่าแล้วนะก็น่าจะมีน้านั่งข้างสะพานแหละนะครับ โดยปกติแต่ว่าวันนี้มาไม่มีนะครับไม่มีเจ้าถิ่นนั่งก็เลยขอ <laughs> ลองนั่งสักนิดหนึ่งนะครับผม โอเค น้ำก็ไหลเอื่อยๆนะครับก็ยังเป็นช่วงที่น้ำไหลอยู่แต่ไหลไม่เชี่ยวนะครับผมไหลเอื่อยๆ นะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับก็จะตกที่ระยะ36ดูก่อนนะครับนะ นี่นะครับ ตกแบบไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับไม้คลองน้ำเอื่อยๆแบบนี้นะครับผมก็ตกแบบไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับ นี่นะครับ2ตะขอนะครับผม นะครับ2ตะขอเดี๋ยววันนี้เกี่ยวชิ้นขนมปังด้วยนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเป็นเหยื่อ สูตรมั่วนะครับ <laughs> จากส่วนผสมจากร้านตกปลาใกล้บ้านเรานั่นแหละครับเอามาผสมเอานะครับผมก็ผสมกับ ขนมปังปั่นนะครับเหยื่อชิงหลิวผสมกับขนมปังปั่นนะครับ ใส่ลำเข้าไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับว่าแล้วก็มาเคล้าเหยื่อกันครับ เหยื่อก็ผสมเตรียมมาครับ <laughs> เหลือใส่น้ำแล้วก็ เคล้าตกได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไม้แรกๆก็ตามสูตรครับเดี๋ยวจับจีบก่อนนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นหมายธรรมชาตินะครับผม ก็จับจีบเป็นการอ่อยไปในตัวนะครับ เรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับร่วนๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็อ่อยครับอ่อยนิดเดียวนะครับสำหรับผมผมไม่อ่อยเยอะนะครับนะ <laughs> อ่อยให้รู้ว่าอ่อยนะครับ <laughs> ปั้นเดียวก็พอแล้วก็อีกอันนึงครับ นี่เลย สูตรนี้ครับ นี่นะครับขนมปังเราครับ เรียบร้อย แล้วก็สูตรนี้ครับสูตรน้ำล้างมือล้างขันครับ เหยื่อใส่เข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อความฟุ้งนะครับ แล้วก็สาดไปเลยครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็เคล้าเหยื่ออ่อยเหยื่อเรียบร้อยแล้วครับผมกับเวลา ตอนนี้ก็ 7:40 แล้วครับ ก็ยังพอมีเวลาสัก10 นาทีครับอ่อยไว้แล้วก็ มาเบรกกาแฟกันครับ <laughs> ตั้งใจเอากาแฟมาจิบที่หมายโดยเฉพาะครับตอนเช้าแบบนี้ นี่เลยครับนะ กาแฟร้อนๆยามเช้านะครับ ยังว่าล่ะครับจิบที่บ้านมันไม่ค่อย แจ่มครับ <laughs> มันต้องมาจิบที่ไม้ครับ <laughs> กาแฟถึงจะอร่อยนะครับมาเอาบรรยากาศคาเฟ่ครับ <laughs> ก็ช่วงนี้นะครับนาก็เป็นช่วงที่ผ่านพายุมา 3-4 สัปดาห์แล้วนะครับผมเป็นผ่านน้ำหลากมา3 สัปดาห์กว่า4 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้เท่าที่ผมลองสังเกตดูนะครับ จากคลิปก่อนผมลองไปนั่งตรง ท้ายฝายนะครับ ท้ายฝายก็ ปลาเหมือนจะบางๆนะครับผม เข้าใจว่าปลาน่าจะถอยแล้วครับเพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วนะครับปลาที่ขึ้นไปถ้าไม่เจอวังปลาก็น่าจะถอยลงมาหาวังน้ำที่เป็นน้ำลึกนะครับ ดังนั้นช่วงนี้ผมก็จะ ลองเลือกที่เป็นหมายน้ำลึกซะมากกว่านะครับสำหรับคลองนะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นคลองใกล้ๆกับฝายน้ำล้นนี่คือหาตัวยากนะครับจากที่ไปลองมานะครับนะ มีนะท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ผมเลือกหมายผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ <laughs> จากคลิปที่แล้วนะครับผม 3-4 ชั่วโมงนะครับเกือบแห้วครับวันนั้น แดดส่องหัวพอดีเลยครับ โอเคครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาต เบรกสักแป๊บนะครับผม แล้วเดี๋ยว มาลุยกันครับ โอเคแล้วครับผมตอนนี้พร้อมแล้วครับนะเดี๋ยวเรามา ปั้นเหยื่อกันครับ มาบีบเหยื่อกันครับไม้แรกครับผม แดดส่องหัวพอดีนะครับ <laughs> ก็เกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับผม วิธีการเกี่ยวชิ้นขนมปังก็ตามสูตรนะครับผมก็บอกแทบคลิปแหละครับเผื่อมีน้าท่านใหม่ๆเข้ามานะครับก็เป็นวิธีที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็คือแนบ ขนมปังให้มันแบนกับ ตาเบ็ดไปเลยนะครับบีบนะครับ นี่ครับบีบให้มันแนบกับตาเบ็ดไปเลยนะครับ แล้วก็บีบเหยื่อทับเข้าไปครับ วิธีนี้มันจะทำให้ขนมปังมันแบนติดกับตาเบ็ดนะครับผม แล้วเวลาเหยื่อมันแตกเนี่ยตัวขนมปังมันก็จะแปะติดกับตาเบ็ดอยู่นะครับเวลาปลาดูด ขนมปังก็จะเข้าไปทั้งแผ่นนะครับทั้งตาเบ็ดนั่นแหละนะครับ ก็มีโอกาส ที่ขนมปังจะหลุดยากกว่าการเกี่ยวธรรมดานะครับการเกี่ยวเข้าไปอาจจะหลุดง่ายนะครับโอเคครับไม้แรกพร้อมแล้วครับนะ ไม้ตายตะกั่ววิ่ง2ตะขอนะครับผมเกี่ยวชิ้นขนมปัง จับจีบบีบตูดเรียบร้อยว่าแล้วก็ไม้แรกไปกันเลยครับ เอาละครับไม้แรกลงน้ำไปแล้วครับ มาดูสิครับวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ <laughs> มันจะหมานไหม <laughs> เอาละครับไม้แรกลงน้ำแล้วครับอุ้ยตอนแล้วครับมันนะ ทุนมีอาการนะครับเมื่อกี้ เหมือนจะตอดครับ
เอารูปเลือดมาให้ดู
ต่อแล้วครับไปแล้ว มาแล้วครับโอ้ นี่ครับเอ้ยไม้แรกครับผมโดนเลยครับ
ข้างนอก
เป็นปลาดุกครับ นี่ไม้แรกมาแล้วครับปลาดุกครับไม่ต้องตักเลยครับ ขอยกเลยนะครับ มันๆครับมันๆครับวันนี้ โอ้ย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  ปลาดุกไซส์ดีครับไซส์ใช้ได้เลยครับ โอ้ยกลัวโดนยักษ์กลัวโดนยักษ์ มาแล้วครับ ปลาดุกครับผม เกี่ยวปากบนสวยงามเลยครับ กี่โมงกันครับนี่นะครับ แต้มแรกมาแล้วครับเป็นปลาดุกครับผม มันๆครับวันนี้ มัน โอ้ มาแล้วครับแต้มแรกครับปลาดุกครับผม ยังไงนะครับลุง
รูปเพื่อนไม่ให้ดู
ครับ โอ้ผมจะรู้จักเขาไหมเนี่ย
นี่เลิกถ่ายยัง เนี่ย สมศักดิ์เนี่ย
โอ้ไม่รู้จักหรอกแบบนี้
เอาเขามีที่อยู่ด้วยนะ
คุณลุงแกพักอยู่ฝั่งตรงข้ามครับแกไม่มีเพื่อนครับจะเดินมาคุยด้วย <laughs> เอารูปเพื่อนสมัยเรียนมาให้ดูครับ <laughs> ไปต่อครับ ต่อครับ ต่ออยู่เบาๆครับ นะครับ ต่อครับยังไงครับ ยังไงครับทุ่น ไหลจมครับนี่ทุ่นเดินนะเมื่อกี้ ปลาอะไรครับโอ้หนักๆครับ อุ้ยตัวสวย มาแล้วครับ ปลาสร้อยนกเขาครับตัวสวยๆเลยครับนะ ตัวงามนะครับแบบนี้ครับตัวสวยครับผม แบบนี้ก็แจ่มเลยครับ โอ้ เบาลูกเบาเบาเบา นี่ครับตัวสวยนะครับปลาสร้อยนกเขาครับ ลงไปตอดตุ๊บเลยครับ ยังไงครับ ลงไปตอดตุ๊บไปเลยครับเมื่อกี้ น่าจะตอดแบบโฉบครับ ว่ายโฉบเมื่อกี้ นะครับตอดอยู่ตุ๊บๆครับ ตอดครับ ยังไงครับ ถ้าตอดตุ๊บตุ๊บตุ๊บวัดไม่โดนนะครับ ถ้ายกแบบนี้ก็ <laughs> โคเบาครับ <laughs> ไปต่อครับผม ต่อทำไมนะดูครับ ตอดเล่นเนี่ยแต่วัดไม่โดนครับ ยังไงครับ ไหลลงเฮ้ยหนักๆอยู่ครับ ปลา สร้อยครับโอ้ตัวสวยอยู่ ยกลอยยกลอยยกลอย นี่ครับผมปลาสร้อยตัวงามๆเลยครับนะ ได้นะครับแบบนี้ใช้ได้ครับผม ตัวสวยครับ ตอดแรงเหมือนครับ นะครับ <laughs> ปล่อยให้เล่นเลยครับวัดดูครับ โอ้ยหนักๆครับ ตึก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 ครับปลาอะไรครับ ปลาดุกครับ <laughs> ปลาดุกครับนะ ขอยกเลยแล้วกันครับปลาดุกน้อยครับตัวนี้ นี่ครับผม ปลาดุกนะครับนะโอ้โห โอ้โหกินมิดเลยครับสองตะขอเลยครับสอง โอ้โหหายเข้าไปในปากไปเลยครับ โอ้จะปลดยังไงครับทีนี้ ขอโทษนะลูกได้จ้ะ ไปต่อครับผม ลงไปเหยื่อตกเล่นเลยครับไม้นี้ ยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับ ต่อครับ นี่ปลาสร้อยครับสร้อยนกเขาครับมันนะ ปลาสร้อยนกเขาครับ เล่นแล้วเล่นแล้วครับเล่นแล้วครับ เล่นแล้วครับโอ้จับไว้แล้วครับเมื่อกี้ ขออีกทีดีครับ ขออีกทีครับขออีกทีครับขออีกทีครับวัดสิครับแบบนี้ครับ มาแล้วปลาสร้อยครับ ห้าปลาโอ้ย <laughs> เบ็ดนักบุญอีกแล้วครับตกน้ำครับ กินแล้วหรือเปล่าครับ กินแล้วหรือเปล่าครับแบบนี้ครับนะ กินแล้วหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ ดูครับ น่าจะกินแล้วครับแบบนี้ครับ ดูครับ กินแล้วกินตั้งแต่ตกแล้วครับ โอ้วิ่ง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  วิ่งดีวิ่งดีวิ่งดีปลาสร้อยครับ นี่ครับปลาสร้อยครับผม น่าจะกินตั้งแต่เหยื่อตกแล้วครับ นี่ก็น่าจะกินแล้วครับนะเหยื่อตกครับเมื่อกี้น่าจะกินแล้วครับโอ้ดูครับดูตอดครับ ปล่อยให้ตอดเล่นไปกันครับ วัดสิครับแบบนี้ครับ โอ้โหดึงแรงวิ่งแรงวิ่งแรง ฝูงปลาสร้อยครับนะ <laughs> ปลาสร้อยครับ ตัวสวยๆนะครับปลาสร้อยครับใช้ได้เลยครับ ไปต่อเลยครับนะ ต่อเลยครับต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ ต่อแล้วยังไงครับต่ออยู่กับที่ครับต่อแล้วยังไงครับ ต่อแล้วยังไงครับยกขึ้นมาข้อหนึ่ง ยังขยมอยู่ครับ ยกหมด โดน <laughs> ปลากระมังน้อยครับ ตอดแรงแท้ ตอดแรงแท้ไม่วัดดีกว่าใจเย็น ผมเป็นคนใจเย็น ไหลลงต้องวัดแล้วแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งแรงครับวิ่งแรงครับ โอ้ปลาอะไรครับ โอ้ ได้ตักครับเอ้ยตักดีกว่าครับตักดีกว่าครับเดี๋ยวหลุด มาแล้ว นี่ครับนะปลาชนิดนี้ผมไม่รู้จักยังไม่รู้จักชื่อนะครับ แต่ไม่ใช่ปลาสร้อยครับ ชนิดนี้ไม่ใช่ปลาสร้อยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับเดี๋ยวให้ชมครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาขี้โม้ก่อน ปัญหาของเบ็ด ไม่หักเงี่ยงครับเบ็ดมีเงี่ยงก็จะอย่างนี้แหละครับ นี่ครับนะอันนี้ปลาอะไรครับผม ไม่ใช่ปลาสร้อยนะครับชนิดนี้แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับแต่ดึงแรงมากเลยครับ โอ้ตัวแน่นเปี้ยเลยครับ ไม่ใช่ปลาสร้อยไม่ใช่ปลาตะโกกนะครับ แต่เป็นปลาตัวยาวๆครับ นี่ครับ ตัวแข็งๆนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ <laughs> ใครรู้มาบอกหน่อยนะครับ <laughs> ตกปลาไม่รู้ชื่อปลาครับ เหยื่อตกแล้วตอดเลยครับ โอ้โหฟองปลาอะไรครับนะขึ้นหน้าเบ็ดเราฟองฟอดเลยครับ ไหลจม เอ้ยมาแล้วครับ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยปลาสร้อยนกเขาครับตัวสวยๆเลย ปลาสร้อยตัวนี้ตัวสวยครับนะอึ๊บขอยกเลย นี่ครับผม โหตัวสวยครับนะปลาสร้อยนกเขาแบบนี้ครับ ตัวงามๆเลยนะครับแบบนี้ ต่อแล้วโอ้โหยก ต่อแล้วนะไหลจม นี่โอ้ตัวสวยแล้วครับ ปลาสร้อยนกเขาตัวสวยๆเลยนะครับนะ มาแบบติดๆเลยครับ นี่ครับผม มาแบบรัวๆรัวๆสร้อยนกเขา ตัวสวยๆ ต่อครับไหลจมครับ นี่มาแล้ว ปลาสร้อยนกเขาครับ ดึงแรงดีจริงๆครับ ยังต่ออยู่ครับ ต่อครับ ยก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 เกือบวัดแล้วครับเมื่อกี้ วัด เกือบวัดแล้วขออีกทีขออีกที ทุ่นเดินครับทุ่นไหลครับวัดดูครับโดนครับมานะครับ ปลากระมัง ปลากระมังน้อย <laughs> ไม้นี้ไม้สุดท้ายครับนะฮะ หิวข้าวแล้วครับ <laughs> มาไม้สุดท้ายนะครับไม่กินกลับนะครับ กินไม่กินก็กลับครับไม้สุดท้ายครับ ต่อแล้วนะ ครับ ไหลลงครับ นี่ปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยตัวอ้วนๆนะครับปลาสร้อย อุ้ย เบ็ดนักบุญอีกแล้ว เบ็ดนักบุญอีกแล้วเบ็ดนักบุญอีกแล้ว ไม่หล่นหรอกครับมันลังใหญ่ครับ ไม้แถมครับไม้นี้ สุดท้ายจริงๆครับสุดท้ายของสุดท้ายครับ <laughs> สุดท้ายของสุดท้าย สุดท้ายจริงๆ ไม้นี้สุดท้ายจริงๆครับจะกลับครับ ครับโอ้ยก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  จะยกครับเมื่อกี้จะยก นะครับปล่อยให้เล่นเลยครับไม้สุดท้ายครับใจเย็นได้ครับ เอาไงครับ เอาไงครับค่อยๆยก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  ค่อยๆยกนี่โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง ปลากระมังครับ <laughs> ก็มามีมาเรื่อยๆนะครับนะ สำหรับหมายข้างสะพานคลอง22นะครับวันนี้ ก็กินเรื่อยๆเลยครับตั้งแต่ลงเบ็ดตั้งแต่7 โมงกว่าๆเลยนะครับเกือบ8 โมงนะครับเมื่อเช้า จนตอนนี้ก็เวลา 9:40 นะครับ 7:40 นะครับเราลงตอนนี้ 9:40 นะครับ 8:09 นะครับ ก็ผ่านมา พอสมควรครับ ก็กินเรื่อยๆครับนะสำหรับหมายนี้นะครับก็มีตัวให้เราได้เล่นอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผม ก็เป็นพวกปลาสร้อยนะครับปลาสร้อยนกเขาปลาสร้อย ธรรมดานะครับ แล้วก็มีปลาดุกนะครับวันนี้ก็ได้ปลาดุกไป3ตัวนะครับ ก็เอาละนะครับแล้วนะครับก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตส่งงานเลยนะครับ ดูผลงานของเราสิวันนี้จะเป็นยังไง นี่นะครับโอ้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับนะสำหรับวันนี้ครับ นี่นะครับ สำหรับผลงานวันนี้ครับก็ถือว่า ไม่แห้วครับรอดอยู่ครับ ก็มีปลาดุกตัวงามๆอยู่นะครับปลาดุกได้ปลาดุกมา3ตัวครับตัวสวยๆ2ตัวนะครับตัวเล็กตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาสร้อยนกเขาตัวสวยๆหลายตัวครับผม ก็ เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายจริงๆครับนะครับผมสำหรับท่านที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้นะครับผมท่านที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับผมท่านที่ยังไม่กดนะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อขวัญกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเรานะครับผมฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อขวัญกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ NAVA CHANNEL ก็คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับที่หมายธรรมชาติหมายต่อไปสำหรับวันนี้จบลงมีเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม